พอยายใบละเมอ ละเมอว่าเป็นเลขสามโตพุ่นเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กะยายใบตองก็สิพามากินก้อยขมๆเลยเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้นะคะเนาะก็มีก้อยขมนะคะ พี่น้องกินกับปลาหวานน่ะปลาง่านะพี่น้องจ้าแล้วก็มีผักเนี่ยก็จะเป็นผักกะหล่ำปีนะคะ แล้วก็มีผักอัน พี่น้องใบโหระพานะจ๊ะ กินกับมีแตงพร้อมนะคะมื้อนี้ผักบ่หลายปานใดพี่น้องแล้วก็มีแจ่วปลาร้านิดนึงนะคะ มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้านะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องเอ้ยก้อยขมมื้อนั้นซิมซื่อๆพี่น้องมื้อนี้กินจริงเนี่ย แซ่บแฮง แซ่บพี่น้องจ้า มื้อนี้ยายใบตองสิมาบอกเลขอีกเด้อพี่น้อง มาบอกเลข งวดที่แล้วบอกถึงเด้อคันผู้ใดในเบิ่งอัน ลาบสบายนาง คลิปนั้นน่ะยายใบบอกเลข39บอกท้ายๆคลิป นะคะ คลิปนี้กะ ทั้งบ้านคือเก่าพี่น้อง พอ มืดเนาะพี่น้องเนาะ มืดบ่ มืดบ่พี่น้อง แซ่บ เขาบอกว่าบ่ต้องกินหลายหรอกเนื้อ มันบ่ค่อยย่อยพี่น้อง อันนี้พ่อยายใบ บอกเลย นะคะ พี่น้องว่ามันจะถือบ่ ปลาร้า พอยายใบละเมอ ละเมอว่าเป็นเลข3 โตผลด้วยพี่น้อง น้องสาวว่า3 โต3 โตนะคะ12 12นะเว้นวรรคจักหน่อย1 2 3เห็นไหมวะ มันสิออกบ่นะพี่น้อง อัน บางคนออกเด้แล้วเมื่อออกมาเป็นเลข12 1 2 3พะนะว่า3 ตัวเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ยายใบตองหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายใบตองเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บ ผู้ใดบ่กินเนื้อบ่กินดิบขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ยายใบบอกเลขแล้วเด้อสิว่าบ่บอก3 ตัวนะคะ หมดแล้วพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ แซ่บบ่แซ่บ หมด คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายใบตองแหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ยายใบตองแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วกดติดตามให้นำเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ยายใบตองบอกเลขแล้วเด้อพี่น้อง ซื้อเอาเด้อจ้าเด้อ สวัสดีจ้า